สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพามาดูเปิดแบ่งอนาคตแม่พันธุ์บราห์มันเลือดร้อยค่ะ เราไปดูตัวแรกกันเลยค่ะ
ตัวแรกนะครับ NC 555นะครับ อายุ 1 ปี 1 เดือน แม่ของเขาคือ NC 368นะครับ ส่วนพ่อของเขาเป็นพ่อพันธุ์นำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะครับ VL 70/9นะครับ
เรามาดูลักษณะของน้องกันเลยนะคะ ลักษณะเด่นของน้องนะคะ NC 555 เลขสวยมากคุณผู้ชม โอ้โหแดงตาแตกมากค่ะสีน้อง NC 555 นะคะ สีแดงฉ่ำมากลำตัวน้องมีความลึกหนานะคะ ความยาวความสูงนะคะ แบบ สวยมากคุณผู้ชม ตะหนอกก็สวยนะคะตะหนอกใหญ่ตั้งตรงกับขาหน้าเลยนะคะ โครงสร้างก็ดูแข็งแรงมากๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ หน้านี่บ่งบอกความเป็นตัวเมียมากคุณผู้ชม โคนหางนี่คุณผู้ชมดูโคนหางสิคะใหญ่เท่าฝ่ามือเลยอะ เต้านมน้องก็ลงมาเท่ากันทั้งสี่เต้าเลยนะคะ หลังนี่ก็ตั้งตรงเป็นไม้กระดานเลยนะคะ ข้อขาก็แข็งแรงนะคะ คุณผู้ชมดูสิ ข้อขาแข็งแรงมาก ไม่อ่อนไม่งอเลยนะคะ ทั้งขาหน้าแล้วก็ขาหลังนะคะ กล้ามเนื้อนี่มาเต็มแล้วนะคะ NC 555เนี่ย กล้ามเนื้อแบบบึ้มบั้มมากคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูแผงคอสิคะ เห็นน้องวิ่งแบบแผงคอมันบึ้มบั้มบึ้มบั้มมากคุณผู้ชม ความย่นที่คออะ ความย่นที่คอคือเลิศเกินคุณผู้ชม ความย่นที่คอน้องบ่งบอกถึงอนาคตนะคะ ที่เขาจะเติบโตได้อีกเยอะเลยค่ะคุณผู้ชม กล้ามเนื้อก็เต็มเป็นมัดๆเลยนะคะ ขาก็แข็งแรงนะคะ NC 555 ค่ะ ท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาทางเพจของเราได้เลยนะคะ สวยมากคุณผู้ชมยิ่งโดนแดดอะแดงตาแตกมาก NC 555 นะคะ น้องกิฟเชียร์เชียร์ค่ะ
มาดูตัวต่อไปกันนะครับ น้อง NC 552นะครับ อายุ 1 ปี 2 เดือน แม่ของเขาคือ NC 289นะครับ ส่วนพ่อของเขาคือ H 259/9นะครับ
เรามาดูลักษณะของน้องกันเลยนะคะ น้องตัวนี้ NC 552 นะคะ ลำตัวของน้องนี่มีความลึกความยาวความหนามากคุณผู้ชม ตะหนอกน้องก็ตั้งตรงกับขาหน้านะคะ ตะหนอกสวยใหญ่ โครงสร้างก็ดูแข็งแรงมากๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ หน้านี่บ่งบอกความเป็นตัวเมียมาก อุ้ยหน้าสวยฉ่ำมากคุณผู้ชม โคนหางก็ใหญ่นะคะ สวยด้วย เต้านมก็ลงมาเท่ากันทั้งสี่เต้าค่ะ หลังก็ตรงข้อขาก็แข็งแรงนะคะ ไม่อ่อนไม่งอกันเลยนะคะ กล้ามเนื้อนี่น้องแบบเริ่มเต็มมัดแล้วค่ะ น้องตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ NC 552อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ความย่นที่คอเขานะคะ ก็บ่งบอกถึงแบบอนาคตเขาจะเติบโตไปได้อีกเยอะเลยค่ะ แผงคอสวยมาก ความย่นที่คออ่ะสวยมากจริงๆ ความสูงนะคะ น้องตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณสัก120นะคะ
บวกลบได้อยู่นะครับ
บวกลบสัก120ค่ะ สวยมากคุณผู้ชม กล้ามเนื้อกล้ามขา ขาก็แข็งแรงทั้งขาหน้าและขาหลังนะคะ
เหมาะมากนะครับที่จะไปเป็นแม่พันธุ์
คุณผู้ชมดูแผงคอสิ เหมาะสำหรับที่จะเป็นแม่พันธุ์ในอนาคตนะคะ NC 552ค่ะ เชียร์เชียร์ค่ะ
ตัวต่อไปนะครับ NC 559 อายุ 1 ปีเหมือนกันนะครับ แม่ของเขาคือ NC 361 นะครับ พ่อของเขาคือ RH 237 เป็นพ่อนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะครับ
เรามาดูลักษณะเด่นของน้องกันเลยนะคะ น้อง NC 559 นะคะ ลำตัวน้องนี่เริ่มลึกหนาเลยนะคะตะหนอกตั้งตรงกับขาหน้านะคะ โครงสร้างก็เริ่มดูแข็งแรงมากๆเลยนะคะ สวยงามมาก หน้านี่บ่งบอกถึงความเป็นตัวเมียมากๆ แล้วโคนหางของน้องนี่นะคะ ใหญ่กันเลยทีเดียวเท่าฝ่ามือแล้วอ่ะคุณผู้ชม เต้านมลงมาเท่ากันทั้งสี่เต้านะคะ หลังก็ตรง ข้อขาก็แข็งแรงนะคะ ไม่อ่อนไม่งอทั้งขาหน้าและขาหลังกันเลยนะคะ กล้ามเนื้อก็เริ่มมาแล้วคุณผู้ชม ความย่นที่คอบ้างอะ บ่งบอกถึงอนาคตเขาจะเติบโตไปได้อีกเยอะเลยนะคะกล้ามความย่นที่คออะค่ะ
เหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์มากนะครับ
ใช่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ความสูงน้องคนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ 110 นะครับ บวกลบ
110อะคุณผู้ชม
ได้นะครับ
อายุแค่นี้อะเริ่มสูงแล้วค่ะ แข็งแรงกันเลยนะคะ ดูขาหลังเขาสิ ขาหลังเขาก็เหยียดตรงแข็งแรงนะคะ
เชียร์เชียร์นะคะ
สีเทาสวยมากเลยนะคะ เชียร์เชียร์ค่ะ หน้าสวยฉ่ำแข็งแรง อนาคตแม่พันธุ์ค่ะ ขุนเขาอีกนิดนึง ให้อาหารดีๆ
บั้นท้ายใหญ่มาก
สวย น่ารักหนุบหนับ คุณผู้ชมดูกล้ามขาเขาสิกล้ามหลังกล้ามตูดอะ เลิศเกิน ความแข็งแรง เดี๋ยววิ่งให้ดูซิสักหนึ่งแมตช์ นี่สวยเลยนะคะ
นี่
คุณผู้ชมดูคอสิ เนื้อคอเยอะมาก อนาคตเติบโตได้อีกเยอะเลยค่ะคุณผู้ชม
น้องเพิ่งอายุแค่1 ปีเองเท่านั้นนะครับ สามารถ โตได้กว่านี้นะครับผม เหมาะมากที่จะไปเป็นแม่พันธุ์ใช่ไหมครับพี่กิฟต์
ใช่จ้าหน้าก็สวย หลังก็ตรงขาก็แข็งแรง
มาดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ NC 561 นะครับ อายุ 11 เดือนเท่านั้นนะครับ แม่ของเขาคือ NC 395 นะครับ ส่วนพ่อของเขาคือ VL 70/9 เป็นพ่อพันธุ์นำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะครับ
เรามาดูลักษณะเด่นของน้องกันเลยนะคะ สีแดงสวยเลยนะคะ ลำตัวน้องเนี่ยแบบลึกหนานะคะ ความสูงประมาณ 125 นิดๆนะคะ บวกลบนะคะตะหนอกก็ตั้งตรงกับขาหน้านะคะ โครงสร้างน้องดูแข็งแรงมากๆเลยนะคะ หลังก็ตรงข้อขาแข็งแรงนะคะ ไม่อ่อนไม่งอนะคะ โครงสร้างดูแข็งแรงสวยงามมากๆค่ะ หน้านี่บ่งบอกความเป็นตัวเมียมากคุณผู้ชมสวยมาก โคนหางนี่แบบ ใหญ่เท่าฝ่ามือคุณผู้ชมดูบั้นท้ายสิคะ บั้นท้ายก็ใหญ่บึ้มบั้มมาก กล้ามเนื้อนี่มาแล้วนะคะ เริ่มมาเต็มแล้วนะคะ แล้วความย่นที่คอของน้องนะคะ มีความย่นมาก แล้วดูแผงคอสิยุบยับหนุบหนับไปหมดเลยคุณผู้ชม บ่งบอกว่าถึงแบบอนาคตเขาจะเติบโตไปได้อีกเยอะเลยนะคะ น้อง NC 561 ของเรานั่นเอง เต้านมของน้องนะคะ ก็ลงมาตรงกันทั้ง4เต้าเลยนะคะ แข็งแรงสุดๆ คุณผู้ชม อายุแค่นี้ตัวโตมาก บั้นท้ายเนี่ยสวยมากเลยคุณผู้ชมดูสิ ความหน้า ความตะหนอก ความขา ความย่น เหมาะสำหรับที่จะเป็นแม่พันธุ์ในอนาคตเลยนะคะ NC 561 น้องกิฟเชียร์เชียร์ค่ะ ความชิดกระชับนะคะ ไม่หย่อนเลยนะคะ สวยมากคุณผู้ชมดูสิ ยิ่งโดนแดดนะคะ หน้าแบบสีเอยแบบฉ่ำมาก โคนหางก็ใหญ่นะคะ หางนี่สวยมาก ลำตัวก็หนาลึกนะคะ สวยจริงๆค่ะ เชียร์ค่ะ NC 561 นะคะ ดูอกดูสะโพกสิคะคุณผู้ชม เชียร์เชียร์ค่ะ
มาดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ NC 562 อายุเพียง 11 เดือนเท่านั้นนะครับ แม่ของเขาคือ NC 292 นะครับ ส่วนพ่อของเขาคือ RH 237 เป็นพ่อนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะครับ
เรามาดูตัวนี้กันเลยนะคะ น้อง NC 562 ค่ะ น้องเป็นสีแดงเลยนะคะ สีแดงฉ่ำตาแตกมาก โครงสร้างของน้องนะคะ ดูแข็งแรงมากๆ และกล้ามเนื้อของน้องนี่คือแบบเต็มมัดเลยนะคะ หลังก็ตรง ข้อขาก็แข็งแรงนะคะ ไม่อ่อนไม่งอ ลำตัวมีความลึกความหนานะคะ ตะหนอก็ตั้งตรงกับขาหน้านะคะ หน้านี่บ่งบอกความเป็นตัวเมียมากคุณผู้ชม โคนหางของน้องก็ใหญ่นะคะ ประมาณฝ่ามือเลยค่ะคุณผู้ชม เต้านมทั้ง4เต้าก็ลงมาเท่ากันเลยนะคะ ความย่นที่คอเอ่ยอุ๊ยความย่นเยอะมากแสดงว่าอนาคตน้องเขานะคะ จะเติบโตไปได้อีกเยอะเลยค่ะ ขาก็แข็งแรงลำตัวก็สวยลึกหนานะคะ อาจจะมีลายที่คอนิดๆแต่ไม่เป็นผลทางกรรมพันธุ์นะคะ ทางพันธุกรรมของเรานั่นเอง สวยมากเลยค่ะ น้อง NC 562นะคะ เชียร์เชียร์ค่ะ สวยมากคุณผู้ชมดูสิ กล้ามเนื้อเป็นมัดๆเลยอะข้อขาก็แข็งแรงสุดๆ ขาหลังตรงสวย
อายุเพิ่ง 11 เดือนเท่านั้นนะครับ
11 เดือน โอ้โห
ใช
คุณผู้ชม
่ ความสูงน่าจะอยู่ที่ประมาณ 110 บวกลบได้อยู่นะครับผม
นี่เด็ก 11 เดือนเหรอเนี่ย
ใช่ โตกว่านี้แน่นอนครับผม
บึ้มบั่มมาก พ่อเขาก็ใหญ่นะคะ แม่เขาก็ใหญ่ น้องตัวนี้นะคะ ใหญ่เหมือนพ่อกับแม่แน่นอนเลยค่ะ NC 562นะคะ
เชียร์เชียร์ครับ
สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ
มาดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ NC 563 อายุเพียง 11 เดือนเหมือนกันนะครับ ส่วนแม่ของเขาคือ NC 341 นะครับ ส่วนพ่อของเขาคือ VL 5/14 เป็นพ่อนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะครับ
ลักษณะเด่นของน้องนะคะ NC 563 นี่ คุณผู้ชมดูสิ ลำตัวลึกหนามาก 11 เดือนนะคะ ความยาวของลำตัวนี่แบบหลังตรงเป็นไม้กระดานเลยนะคะ ตะหนอกก็ตั้งตรงคู่กับขาหน้านะคะ โครงสร้างดูแข็งแรงมากคุณผู้ชมดูสิ สวยงามมากๆเลยนะคะ หน้านี่สวยมากบ่งบอกความเป็นลักษณะถึงตัวเมียเลยนะคะ โคนหางก็ใหญ่นะคะคุณผู้ชมโคนหางนี่ใหญ่เท่าฝ่ามืออะบั้นท้ายก็สวยนะคะ เต้านมลงมาเท่ากันทั้งสี่เต้าเลยนะคะ ข้อขาดูแข็งแรงสุดๆ ไม่อ่อนไม่งอนะคะ ข้อขาของน้องเนี่ย กล้ามเนื้อน้องมาเต็มแล้วนะคะ 11 เดือนอะกล้ามเนื้อตูด กล้ามเนื้อสะโพกนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมดูความย่นที่คอสิคะ แผงคออะบ่งบอกถึงอนาคตเขาจะเติบโตไปได้อีกเยอะเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ NC 563ค่ะ พ่อของน้องนะคะ ก็ตัวโตตัวใหญ่นะคะ แม่ของน้องก็โตนะคะ
ตัวนี้นะครับ NC 564 อายุเพียง 11 เดือน แม่ของเขาคือ NC 305 พ่อของเขาคือ RH 237 เป็นพ่อนำเข้าเหมือนกันนะครับ
ลักษณะเด่นของน้องนะคะ สีแดงนะคะ แต่ว่าแดงไม่มาก น้องเป็น two-tone นะคะ สวยมากเลยลำตัวอ้วนมากคุณผู้ชมอ้วนตุบตับมากลำตัวมีความลึกหนานะคะ ความยาวก็ยาวสูงสวยเลยนะคะ ตะหนอกก็ตั้งตรงกับขาหน้านะคะ โครงสร้างดูแข็งแรงมากๆคุณผู้ชม ดูสิแผงคอน้องอะความย่นที่คออะค่ะคุณผู้ชมหนึบหนับสุดๆ หน้าตาก็บ่งบอกความเป็นตัวเมียมากๆเลยนะคะ สวยด้วย โคนหางนี่คุณผู้ชมดูบั้นท้ายสิ โคนหางใหญ่เท่าฝ่ามืออะคุณผู้ชม น้องตัวนี้เป็นเพศเมียนะคะ เต้านมน้องลงมาทั้งสี่เท่ากันทั้งสี่เต้านะคะ หลังก็ตรงข้อขาก็แข็งแรงนะคะ ข้อขาแบบแข็งแรงมากคุณผู้ชมไม่อ่อนไม่งอเลยนะคะ กล้ามเนื้อนี่มาเต็มแล้วนะคะ
หูตั้งตรงหัวสวยนะครับ หน้าผากกว้างมาก เหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีนะครับ
น้อง NC 564 นะคะ
ใช่ เชียร์เชียร์นะครับตัวนี้
ลักษณะน้องนี่แบบกรรมพันธุ์น้องชัดเจนมากค่ะ พ่อของน้องก็ตัวใหญ่มากเลยนะคะ แม่ของน้องก็ตัวใหญ่ค่ะ เจริญเติบโตได้ดีในอนาคตมากๆเลยนะคะ อนาคตนี่แบบใหญ่ขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ นิสัยน้องตัวนี้นะคะ ก็ค่อนข้างเชื่องเลยนะคะคุณผู้ชมดูบั้นท้ายน้องสิ บึ้มบั้มมาก สวยมาก ความย่นที่คอก็สวยนะคะคุณผู้ชม สวยจริง ยิ่งมาเจอแบบช่วงสะโพกน้องอะค่ะ สะโพกใหญ่มาก สวยจริง กล้ามเนื้อก็สวยนะคะ กล้ามเนื้อแบบเต็มแม็กเลย ความสูงของน้องคนนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 125 นะคะ บวกลบ น้อง NC 564 นะคะ เชียร์เชียร์ค่ะ
และตัวนี้นะครับ NC 567 อายุเพียง 9 เดือนเท่านั้นนะครับ แม่ของเขาคือ NC 405 เพราะส่วนพ่อของเขานั้นคือ VL 70/9 เป็นพ่อนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะครับ
เรามาดูลักษณะเด่นของน้องกันเลยนะคะ สีแดงฉ่ำมาก อุ๊ย อะไรดุกดิกอ่ะคุณผู้ชม หางน้องดุกดิกมากคุณผู้ชม แต่ว่าถึงหางจะสั้นนะคะ แต่ก็ไม่มีผลทางพันธุกรรมนะคะ คุณผู้ชมดูลำตัวน้องสิ ลำตัวลึกหนามาก ตะหนอกก็ตั้งตรงกับขาหน้านะคะ โครงสร้างดูแข็งแรงมากๆ ดูสิ ความย่นที่คอนะคะ ย่นเยอะแปลว่าอนาคตน้องเขาจะเติบโตได้อีกเยอะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม กล้ามเนื้อก็เริ่มมาแล้วนะคะ กล้ามเนื้อตูดนะคะ เริ่มมาแล้วค่ะ หลังน้องก็จะตรงแต่ว่าแอนนิดนึง ข้อขาก็แข็งแรงนะคะ ไม่อ่อนไม่งอนะคะ เต้านมน้องลงมาทั้ง4เต้านะคะ ลงมาตรงกันเลยค่ะ โคนหางก็ใหญ่มากถึงจะมีนิดนึงแต่โคนหางดูแบบใหญ่บุ้มว่ามมากคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูหน้าเขาสิคะ หน้านี่บ่งบอกความเป็นตัวเมียมาก สวยจริงค่ะ น้อง NC 567 นะคะ หางน้องดุกดิกดุกดิกมากเลยค่ะ อ้วนตุ๊บมาก โอ้โห กล้ามเนื้อนี่แบบสุดๆอะ กำลังแบบ ปั้นขึ้นมานะคะ กล้ามเนื้อกำลังหนุบหนับหนุบหนับ ความย่นที่คอแบบ ย่นเยอะแสดงว่าอนาคตก็ต้องเติบโตใหญ่มากเลยค่ะ น้อง NC 567 นะคะ เชียร์ค่ะ
ตัวต่อไปนะครับ NC 568 อายุเพียง 8 เดือนเท่านั้นนะครับ แม่ของเขาคือ NC 362 พ่อของเขาคือ H275/9 นะครับ เป็นพ่อนำเข้าเหมือนกันครับ
ลักษณะเด่นของน้องนะคะ NC 568 ค่ะคุณผู้ชม สีเทานะคะ น้องคนนี้เป็นตัวสีเทาเลยนะคะ ลำตัวเริ่มลึกเริ่มหนาแล้วนะคะ ตะหนอกตั้งตรงกับขาหน้าแล้วนะคะ คุณผู้ชมดูบั้นท้ายน้องสิคะ บั้นท้ายสวยมาก กล้ามเนื้อนี่มาแบบกำลังเต็มแล้วค่ะคุณผู้ชม โครงสร้างก็ดูแข็งแรงนะคะ พ่อกับแม่น้องแข็งแรงนะคะ ตัวโตด้วยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม หน้าของน้องนี่บ่งบอกความเป็นลักษณะตัวเมียแบบสุดๆเลยค่ะ โคนหางนี่ก็แบบ สวยจริงๆ เต้านมน้องลงมาพร้อมกันทั้ง4เต้านะคะ เท่ากันทั้ง4เต้าเลยค่ะ หลังก็ตรงนะคะ ข้อขาแข็งแรงไม่งอไม่หักนะคะ ไม่อ่อนไม่งอนะคะ กล้ามเนื้อน้องนี่แบบ กล้ามเนื้อสะโพก กล้ามเนื้อแบบ สวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม กล้ามเนื้อสะโพกน้องนะคะ ความย่นที่คอน้องก็กำลังเริ่มมาแล้วนะคะ ชิดกระชับนะคะ ความย่นที่คอก็แบบ ความย่นที่คอบ่งบอกได้ถึงแบบยิ่งย่นเยอะนะคะ บ่งบอกได้อนาคตเขาจะเติบโตไปได้อีกเยอะเลยค่ะ น้อง NC 568 นะคะ สีเทาสวยมากเลยค่ะ อายุแค่ 8 เดือนนะคะคุณผู้ชม ส่วนสูงน้องจะอยู่ที่ราวๆ 110 นะคะ ขุนขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชมใช้อาหารขุนขึ้นมาน้องขึ้นมาแบบบึ้มบั้มบึ้มบั้มเลยนะคะ อนาคตเป็นแม่พันธุ์ได้สบายเลยค่ะ น้องกิฟเชียร์เชียร์นะคะ NC 568 ค่ะ
และตัวสุดท้ายนะครับ NC 554 อายุเพียง 1 ปี 1 เดือนเท่านั้นนะครับ แม่ของเขาคือ NC 351 ส่วนพ่อของเขาคือ H275/9 ครับ เป็นพ่อนำเข้าเหมือนกันนะครับ
ลักษณะเด่นของน้องตัวนี้นะคะ เป็นวัวเทานะคะ ลำตัวก็ลึกหนานะคะ ความสูงนี่ประมาณ 120 นิดๆบวกลบนะคะ ตาหนอกก็สวยตั้งตรงกับขาหน้านะคะ โครงสร้างดูแข็งแรงมากคุณผู้ชม สวยงามมาก หน้านี่บ่งบอกความเป็นตัวเมียสุดๆ เต้านมนี่นะคะ ลงมาเท่ากันทั้ง4เต้าเลยค่ะโคนหางก็ใหญ่มากคุณผู้ชมเท่าฝ่ามือเลยนะคะเนี่ย หลังก็ตรงข้อขาก็แข็งแรงนะคะ ข้อขาหลังข้อขาหน้าไม่อ่อนไม่งอนะคะ กล้ามเนื้อนี่น้องก็แบบเริ่มเป็นมัดๆขึ้นมาแล้วนะคะ สวยจริง ความย่นที่คอเอ่ยบ่งบอกถึงอนาคตน้องเขาจะเติบโตเป็นแบบได้อีกเยอะเลยค่ะ เติบโตไปเป็นแม่พันธุ์ได้สวยงามมากๆเลยค่ะ น้อง NC 554 นะคะ สวยมากคุณผู้ชม ดูสิกล้ามเนื้อเขาหลังก็ตรงนะคะ กล้ามเนื้อน้องเริ่มเต็มแล้วนะคะ คุ้นอีกแป๊บๆเนี่ยเหมาะกับการเป็นแม่พันธุ์มากเลยค่ะในอนาคต NC 554 นะคะ เชียร์เชียร์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น้องสวยๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ ท่านใดสนใจสามารถเข้ามาชมที่ฟาร์มเลยนะคะ หรือว่าสามารถแคปรูปสวยๆ และ inbox ทางเพจ Facebook ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ